จากเต็มสิบนะครับเอาจากใจเลยนะครับว่าเขาผ่านไหมเต็มสิบอะครับใครเป็นคนเลือกครับเนี่ยห้องนี้ คุณแม่ใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวมาชมกันนะครับห้องน้ำ
โอ้ เหรอคะคุณแม่แนะนำหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไร
คุณแม่ชอบโทนแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ว้าวว้าวว้าว ใช่
อ๋อสวยค่ะคุณแม่สวย เหมือนโรงแรมเลย
เชื่อใจมั่นใจบริษัทนี้ เชื่อใจมั่นใจบริษัท เชื่อใจมั่นใจบริษัทนี้
เป็นไงครับคุณแม่
ขนมอร่อยๆค่ะคุณแม่ของเพื่อนพัดเองค่ะ
เราซื้อขนมมาฝากก่อนครับคุณแม่
ค่ะ
เจ๊
ค่ะ
เจ๊ซื้อขนมมาทำไม บอกแพรสินี่เห็นไหม
เวลาเราจะไปส่งมอบบ้านลูกค้ากัน เราจะต้องมี ขนมคู่กายคือขนมคุณบ้านย่า คุณบ้านย่า
คุณบ้านย่า
แสนอร่อยนะคะ
เฮ้ยขนมกะหรี่ปั๊บบ้านคุณย่าโอ้โหแพรจัดการเลย
บ้านคุณย่า
เออ อ่า
อ่าเพราะว่าเอาไปฝากลูกหลังลูกค้าชมว่าอร่อยติดใจ
อ่ะลงมาทางนี้หน่อยโอ้ไม่เห็นเออไม่เห็นซี
ต้องฝากไป
อี โอรูปหล่อนะอยู่นะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเนาะโอเคครับ
ค่ะ คุณบ้านย่า คุณบ้านย่า
เฮ้ย เป็นไงครับคุณผู้ชม
คุณบ้านย่า บ้านสวยมากเลยค่ะคุณแม่
ใช่
ถูกใจ
สวย
อ้าโอเคค่ะ มามามา กลัวเขาพื้นเลอะไง กลัวพื้นเลอะโอเค ชอบบ้านชอบไหมคะคุณแม่
ชอบ
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบค่ะ สวยมาก
แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศเขาชอบไหม
ก็มีเขาแบบเขาอยู่อยู่ไกลเนาะเขา
ค่ะ
คุณใหม่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คุณใหม่แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่ครับ
ปีสองปีนั่นแหละ
ค่ะ
เป็นพี่หรือว่าเป็น
เป็นน้องสาว
อ๋อเนาะ
อ๋อ เป็นน้องสาวโอเคโอเคโอเค
ค่ะ ค่ะ
ดีใจกับคุณแม่ด้วย
สวยเอ๊ะชอบชอบมากชอบมาก
สวย
ครับ
แต่ลูกสาวเขาอยู่ที่นู่นอ่ะเขาอยู่เนี่ยเรารู้ว่าสวยนะอย่างนี้นะเขาก็บอกเราก็บอกเขานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อยู่ประเทศอะไรนะคะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
แคนาดา
แคนาดาค่ะคุณคุณใหม่อยู่แคนาดา
แคนาดา
เดี๋ยวเราสวัสดีคุณคุณใหม่
คุณใหม่
คุณใหม่ นี่นี่คุณใหม่อยู่อยู่อยู่
ไหม
นี่คุณใหม่อ่าคุณใหม่
โคราช คุณใหม่
เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณแม่นิดนึงที่ดินแปลงนี้เป็นเป็นมรดกตกทอดมาหรือว่าคุณแม่ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่ค่ะ
ซื้อใหม่เลยใช่ไหมครับได้กี่ปีแล้วครับที่ดินแปลงนี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราซื้อได้มันก็ถึงปีแล้วแหละ
ครับ เป็นญาติพี่น้องด้วยใช่ไหมครับ
ก็มันเป็นใช่ใช่ค่ะก็ญาติห่างๆอะไรแต่รู้จักกันญาติพี่น้องทางแฟนค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรครับ
ที่มีแต่ขึ้น
แล้วเรามาอยู่บ้านสวยๆท่ามกลางเนี่ยไร่มันอ่ะ
ธรรมชาติเนาะ
ก็สวยเลยแล้วแล้วแล้วเบาะสระสระน้ำนั่นก็สวยนะครับตรงนั้นนะเออดีเลยสระ
สวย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 
อืม
น้ำแต่ไม่ใช่ของเราเนาะ
บรรยากาศดี
ค่ะดีค่ะคุณแม่
ใช่ครับ ปลูกต้นมงต้นไม้อะไรใช่เพิ่มสีเขียวเนาะ
เพิ่มสีเขียว เพิ่มสีเขียว
ใช่
แล้วก็สระมาลงอีกตรงเนี้ย
เข้าไป ค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่เท่าไหร่ครับคุณแม่
หลังที่สอง
อ๋อหลังที่สองแล้ว
หลังที่สองแล้วเหรอครับอ๋อหลังแรก
หลังแรกอยู่ที่บ้านจัดสรร
อ๋อไม่ได้สร้างเองซื้อซื้อบ้านจัดสรรใช่ไหมครับ
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันที่มอง
ค่ะค่ะ
อันนี้คุณแม่เดือนนะครับเป็นเป็นเจ้าของบ้านนะครับแล้วนี่ก็คุณไหมนะครับ
เดี๋ยวค่ะคุณแม่เดือน ค่ะ ไหม ค่ะลูกสาว
เป็นพี่สาวครับเป็นพี่สาวคนโตเนาะ ครับนั่นแหละครับ
ค่ะก็อยากให้คุณแม่นะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะไม่รู้
ค่ะ
กับคุณไหมเนี่ยบอกความรู้สึกตั้งแต่ได้ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ฐานรากเลยนะค่ะจนเนี่ยวันนี้บ้านเสร็จสมบูรณ์สวยงามทุกอย่างนะคะอะไรอยากจะบอกทีมงาน J&P House ทุกคนบ้างไหมคะแม่
อ๋อ ก็ประทับใจที่ทีมงานดีทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็คนกันเอง
ค่ะ
ใช่เป็น
ครับ
เรา
กันเองจริง
คนกันเอง
ขอบคุณค่ะคุณไหมขอบ
เหมือน
<laughs> ขนลุกขนลุก
คุณค่ะ
เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนาะ
ขนลุกขนลุกครับใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วทีนี้คนที่มาเจ
ครับ
เออ
น้อง ทุกคนน่ะเขาจะแนะนำดีมากเลย
เฮ้แมน
ก็ค่ะ
ไอ้โทรหาเขาก็เขาก็จะแนะนำ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อันไหนดีไหนไม่ดีเขาก็แนะนำทุกอย่าง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะดีค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วนั่นแหละแล้วก็เชื่อใจมั่นใจบริษัทนี้เชื่อใจมั่นใจบริษัทนี้เชื่อใจมั่นใจบริษัทนี้
โอ
ครับ
ก็ไปแนะนำให้น้องให้น้องให้ให้หลานมาดูมาดูแล้วก็
้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับขอบคุณมากเลยครับ
ติดต่อให้อย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังพอเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
ค่ะ
เสร็จก่อนเวลาด้วยใช่ไหมครับเสร็จก่อนสัญญาอีกด้วยเห็นไหมเออสิ่งที่เราทำมาตลอดสิบห้าปีเราเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อนำไปพัฒนา
ภูมิใจตั้งแต่ตั้งแต่ที่เข้าไปคุยวันแรกเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราหนูกับแม่ก็คือเคยได้ไปหาบริษัท อันนี้ก่อนก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะคุณไหม
คือแบบไม่มีการแนะนำอะไรแบบเหมือน
ค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับบริษัททีมงาน
ค่ะ ดีใจเหมือนกันค่ะ
โอ้ดีใจดีใจครับดีใจจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสัมผัสได้นะครับเราทีมงานเราเนี่ยเราเทรนนิ่งมาให้ทำงานด้วยหัวใจจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะคุณไหม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้เน้นแค่ทำธุรกิจเน้นแบบความพึงพอใจของลูกค้าเป็นเกณฑ์เลยถ้าคุณแม่
ค่ะ
ร่วมทางกันมาเนี่ยหลายๆเดือนเนี่ยเห็นไหมครับคุณแม่จะเห็นเลยว่าเราอยากจะให้
ค่ะ
ให้จริงๆครับให้ด้วยใจเราจริงๆเลยครับนั่นแหละครับ
ค่ะ
ให้คะแนนทีมงานผมหน่อยว่าจากเต็มสิบนะครับเอาจากใจเลยนะครับว่าเขาผ่านไหมเต็มสิบอะครับ
ผ่านทุกคนผ่านทุกคนผ่านทุกคนค่ะ
ผ่านทุกคน
อ๋อ อ๋อให้กี่คะแนนคะ
ผ่านทุกคนเต็มสิบให้กี่คะแนนครับคุณแม่
สิบบวก
โอ้ปรบมือหน่อยแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ
สิบบวก ตบมือให้พวกเราหน่อย
ได้คุณแม่กับคุณไหมเชิญข้างใน
อาโซนนี้จะเป็นห้องอะไรครับอ่ะว่ามา
โซนนี้ก็จะเป็นเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ
เชิญครับ
มันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือ
อ่า โอเค
อ่า
เป็นส่วนที่คุณแม่จะใช้แบบอ่าเป็นนั่งเล่น
รับ รับแขก
อ่าใช่เป็นส่วนรับแขกตรงนี้
อืม
ค่ะ
อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น
แคนทีน
อ่า
เคาน์เตอร์สำเร็จครับส่วนนี้เป็นโซนทำกับข้าวในห้องครัว
อืม
แต่แต่ว่าก็เห็นคุณแม่ว่าจะเป็นครัว
ครัวครัวไทย
อ่าก็ในอนาคตเนาะ
อ๋อคุณแม่จะต่อครัวไทยฝั่งนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะโอเค
ไม่จำเป็นต้องอยู่บนภูเขาแล้วตรงนี้เขาเรียกว่ามอแล้วเนาะที่สูงแล้วครับ
อยากมาอยู่ด้วยเลยเนี่ย
ลองไหม
อืมเขาอยู่กับไรมันเขาเขาขายไหมตรงเนี้ย
คุณแม่ เขาลบนะ
ขอซื้อขอซื้อแถวนี้เลย
เขา สวยเนาะอ๋อได้เนาะ
เออเนาะหน้าเท่เนาะ
สวยเนาะ
ดีไปห้องต่อไปอันนี้คือห้อง ห้องนอน
คุณแม่นำชมได้เลยค่ะคุณแม่คุณใหม่เชิญเลยค่ะ
คุณแม่ห้องไหนครับคุณแม่ห้องไหน
คุณใหม่เชิญเชิญเดินห้องคุณแม่เลยค่ะ
อ๋อ คุณแม่ ห้องคุณใหม่
ลูกสาวคนเล็กค่ะ
อ๋อ
อ่า
มาเชิญครับคุณแม่เชิญครับเชิญครับ
โอเค
โอเคโอเคครับ
แล้วแม่ดูเฟอร์นิเจอร์ไว้หรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยัง
ยังไม่ได้หา
อ๋อค่อยๆค่ะคุณแม่
รอรอแม่ครัวกำแพงอะไรเสร็จเรียบร้อย
โอเค ค่ะดีค่ะ
เรื่องเรื่องโปรโมชั่นเรื่องส่วนลดต่างๆถ้าซื้อโฮมโปรผมมีส่วนลดพิเศษนะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี คุณแม่ใช้ได้
ใช่ครับมีคะแนนอะไรส่วนลดได้ได้มากกว่านั้นอีกห้าบวกสาม แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยซื้อผ่านให้บริษัทช่วยได้ครับตรงนี้ครับ
อืม โอเค อ่า
เชิญค่ะอันนี้ห้องคุณแม่ค่ะ
โอเค โอเคของคุณแม่ก็วิวสวยนะ วิวสวย โอเค <laughs> อันนี้ข้าวข้าวโพดของของคนหรือของ
เป็นของสัตว์
ของสัตว์ใช่ไหมคะ
อ่ะเห็นไหม
เห็นไหมเฮียไทย
นี่ข้าวโพดใช่ไร่ข้าวโพดจะเป็นของสัตว์กับของคนจะแยกกัน
อ๋อ
ปลูกเพื่อเลี้ยงสัตว์กับปลูกกินเองนะฝั่งทิศตะวันตกก็เป็นไร่มันอันนี้ทิศเหนือข้าวโพดทิศตะวันออกก็เพื่อนบ้านไงอ่านะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ห้องนอนใครเอ่ย
ไม่ไม่อ๋ออ๋อเทคสระว่ายน้ำเลย
อ๋อ อันนี้ ใช่อันนี้ห้องนอนของคุณใหม่
เทคสระว่ายน้ำเลย
เดี๋ยวคลิปนี้ทำเสร็จเนี่ยส่งให้ถึงมือคุณใหม่นะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเราแชร์ให้ถึงนะคลิปเราคลิปนี้เดี๋ยวให้คุณใหม่กับคุณเบนซ์เนาะ
มา ค่ะ
อ่าอยู่ที่ประเทศแคนาดา
แก รู้อะไร แกประทับใจอะไร
อะไรคะแม่
ก็เรียกอะไรไอ้เนี่ยฟ้าคะ
ฝ้าเหรอคะฝ้าฝ้าชายคาใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะโอ้ชอบมากเลยโอ้สวยมากสวยมากประทับใจชอบมากเลยก็บอก
ชอบมาก
เพราะทำด้วยฝีมือทำจากใจครับถ้าใจไม่รักทำไม่ได้ไม่เป็นไร
ไฮไลท์ห้องน้ำสวยมาก
มาห้องน้ำสวย
ห้องน้ำสวยมากคุณแม่
ว้าว ใครเป็นคนเลือกครับเนี่ยห้องนี้คุณแม่ใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวมาชมกันนะครับห้องน้ำ
โอ้ นะคะคุณแม่แนะนำหน่อยค่ะคุณแม่ชอบโทนแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่เป็นไร ว้าวว้าวว้าว
โอ้
ใช่
อ๋อสวยค่ะคุณแม่สวยเหมือนโรงแรมเลย <laughs> เหมือนโรงแรมเลย
เขากลับมาเพื่อนเขาว่าห้องน้ำจะกล้าเข้าไหมเนี่ยเขาว่า
ค่ะ สวยสวยสวยค่ะคุณแม่
กล้าใช้ไหมเนี่ยเขาบอกงี้
แสดงว่าคุณ
จะหนุนไปไหม
คุณแม่เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ช่วยอันนี้ฝั่งนี้อันนี้แม่แม่ฝั่งนี้ลูกสาวคนเล็กเนี่ย
อ๋อ ค่ะ คุณคุณใหม่โอเคอู้
เดี๋ยวมือเอาอย่างนี้แหละ
สวยค่ะคุณแม่สวยยิ่งทำให้สีทองเด่น
มาเดี๋ยวเรา ขอจำลองการอาบน้ำสักนิดนึงครับคุณแม่
<laughs>
เอา เอาเอา
ว้าวโอเค
โอ้โห
คุณใหม่เชิญค่ะ
เฮ้ยห้องนี้กว้างด้วยเนาะเออสวยสวยอ๋อมันติดจริงๆด้วย
อันนี้คุณใหม่เลือกใช่ไหมคะ สวยสวยสวย
เลือกเอง
อ๋อค่ะ
อ่ะเข้าไปเข้าไปดูสิเออสวยสวยสวย
จะคนละอารมณ์ถูกใจไหมคะคุณแม่
ถูกใจนะครับ
<laughs> สวยค่ะพวกเรายังชอบเลย
ถ้าเขาไม่เห็นนะผมว่าโอ้โหแบบ นั่นมากเลย
สวยสวย
ต่อไปต้องมานอน เอาสวยนะคุณแม่เดี๋ยวแอบนอนก่อนถ้ายังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวแอบนอน
โอเค สวยค่ะคุณแม่แมทเลยโอเคคุณแม่ชอบใช่ไหมคะอืม
อ่าสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะมีของขวัญพิเศษมามอบให้คุณแม่นะครับซึ่งไม่มีในรายการนะครับต้องบอกว่าโปรนี้เป็นโปรเซอร์ไพรส์ที่คุณแม่ก็อยากได้ด้วยใช่ไหมครับ อยากได้มานานหรือยังครับ
กำลังคิดอยู่เลย
ใช่
เออ
คือว่าจะเอาตู้เย็นมาใส่ไว้ก่อนจะดีไหมเนาะ
หนูก็บอกว่าแม่ใจเย็นๆบ้านเรายังไม่เสร็จเรียบร้อย
เออ
โอ้โหผมนี่ขนลุกสู้เลยคุณแม่แสดงว่า J&P House ของเราเนี่ยแบบตรงใจใช่ไหมครับ
เอาขอบคุณค่ะ
ยินดีครับมอบให้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยนะคะ
ทุกอย่างนี้ของขวัญเนี่ยมันเป็นเซอร์ไพรส์นะครับไม่มีในรายการต้องบอกไว้ก่อนไม่มีรายการอันนี้ให้ด้วยใจครับหัวใจจริงๆครับอยากให้ครับ
ก็ได้ได้ตรงตรงกับใจเราจริงๆคือว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงใจด้วย
ให้ไปด้วยตรงกับใจเราจริงๆก็
ค่ะ เออ
ดีใจอ่ะดีใจมากปลื้มใจทุกคนที่ทีมงาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ดูแลพวกเรามาตลอด
ค่ะ
ก็
เออก็เอามีอะไรอีกอ่ะบอยคุณแม่อ่าอันนี้เป็นไม้พิเศษที่ผมให้ทุกหลังเลยนะครับ
อืม อ่า ใช่ด้วยกัน
สำหรับเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่ใช่แค่หลอดไฟนะครับสอยมะม่วงได้ครับผลไม้ใช่ครับนี่ไม้อันนี้ครับ
มอบไหม
มาสอยมะม่วง
ใช่ครับสอยมะม่วงได้ครับทุกอย่างเลย
นี่ค่ะคุณแม่เรื่องจริง
เนี่ยครับสอยมะละกอได้ครับคุณแม่อันนี้มอบให้นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ
เอาไว้ใช้งานมีประโยชน์นะครับอาจจะมูลค่าไม่เยอะแต่ว่ามีประโยชน์ในการใช้งานมากครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
แม่ก็มีของให้เหมือนกัน
โอ้โหมีเซอร์ไพรส์เรากลับอีก
ว้าว
มีอะไรเนาะคุณแม่
อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่มอบ
What is it What is it คืออีหยังเนาะ
อ่า ค่ะไหนทาย
ผมไม่รู้จะทายอะไรเลยครับคุณแม่มันคืออีหยังเนาะอะไรครับคุณแม่
เดี๋ยวแม่
ต้องให้คุณแม่เปิดแล้วผมไม่รู้ละ
อ่าให้คุณแม่มอบให้คุณแม่มอบ
ขออนุญาตครับคุณแม่
อ่า
อ่ะมันคืออีหยังครับ
เฮ้
มันคืออันใดเนาะ
อ่าว้า
โอ้
ว โอ
อันนี้อันนี้มาจากไหนครับคุณแม่
้
ก็ไปตลาดธุระเมื่อ
อืม
อ๋
เช้า
อ๋อ
อ
ค่ะ
ขาย
ขอบคุณมากเลยเห็นไหม
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับของขวัญจากธรรมชาติแล้วทำให้เราอิ่มท้องได้ด้วยใช่ไหมทีมงานเนี่ย
อืมน่า
เออ
ถูกใจผู้จัดการเลย
โอ้โห
อ๋อขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่โอเค
และยังมีอีกแม่ขอบคุณครับ เฮ้ย ไอ้เจสิงห์นี่มา
ไหนไหนมาดูสิ
เปิด
ว้าวอ่านี่คุณแม่ให้โอ้
อ่าทีมงานทีมงาน
อ่ามารับคุณจากคุณแม่เลยมาให้คุณแม่มอบอ่าคุณแม่แจกเลยค่ะ
อ่ะ เห็นไหม
มาคุณแม่แจกเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเดินมารับจากคุณแม่ตรงนี้เนาะทุกคนเดินมารับจากคุณแม่ตรงนี้เนาะ
รับมามารับมารับมามารับมา เนี่ยของผมก็คริสตัลครับน้ำดื่มสะอาดดีที่สุดครับ
ค่ะคุณแม่ ชื่นใจอ๋อเดี๋ยวขอกินยา กินยา ยังเลยสงสัย
กินน้ำยังไงให้แบบขนลุกก็อย่างนี้ไง สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว คริสตัลเข้ามาได้แล้วนะครับ อ่ายังมี อี เอ็ม นะครับคุณแม่อันนี้ช่วยในเรื่องของ
พี่เข้ามาใกล้ๆ
เขาจะกินนะครับกลิ่นไม่พึงประสงค์ในห้องน้ำครับไม่ว่าจะเป็น ฟลอร์เดนหรือว่าชักโครก แล้วก็อ่างล้างมือต่างๆครับเทใส่ไปได้ครับอันนี้กุญแจบ้านสำคัญเลยนะส่งมอบบ้านแล้วไม่มีกุญแจบ้านทำไงเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้สิครับอันนี้นะครับทุกห้องจะอยู่ในนี้หมดเลยทั้งชุดนะครับมอบให้คุณแม่ครับ
เอกสารนะ ค่ะ อันนี้เป็นแบบที่ขออนุญาตสมบูรณ์แล้วค่ะ
อันนี้แบบขออนุญาตครับ
เอาไว้ดูระบบต่างๆค่ะ
อันนี้ให้เก็บไว้นะครับคุณแม่
ระบบน้ำระบบไฟนะคะคุณแม่
แล้วส่วนอื่นๆมันก็จะเป็นเอกสารสำคัญทางราชการก็จะมีใบอนุญาตก่อสร้างนะครับอันนี้เก็บไว้ครับเก็บไว้ให้ดีครับ J and P House เนรมิตบ้านในฝันของคุณให้เป็นจริง ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ เห็นคุณแม่กับคุณใหม่มีความสุข ดีใจ
บ๊ายบายจากไปก่อนครับลาไปก่อนคลิปต่อไปจะเป็นบ้านหลังไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้ง ขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนาน จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง จะเป็นให้เธอทุกอย่าง จะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลยขอบคุณ